ผาแดงของน้องแอ้มชลธิชา ติดมาแรงอันดับ เจ็ด อันดับหนึ่งในด้านเพลงของ YouTube ผาแดงของน้องแอ้มมาแรงอันดับ เจ็ด ใน YouTube แต่ติดท็อปเป็นเพลงที่มาแรงอันดับหนึ่งในตอนนี้ หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลเพลงผาแดงของน้อง น้องแอ้มชลธิชานั้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ในวันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพลงผาแดงของน้องแอ้มที่น้องแอ้มชลธิชานั้นเป็นคนร้อง ติดมาแรงอันดับ เจ็ด ใน YouTube ยอดคนดูตอนนี้ แปดแสน วิว แต่เป็นเรื่องของเพลงผาแดงของน้องแอ้มนั้น อยู่ที่อันดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับ เจ็ด ใน YouTube เพราะว่าตามอันดับใน YouTube วันนี้ ข่าวที่ หนึ่ง เป็นข่าวของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา มาแรงเป็นอันดับ สอง ใน YouTube เป็นเรื่องของเรือจ้างข้างถนนของพิมรี่พาย มาแรงเป็นอันดับ สาม เป็นช่องของต่างประเทศนิวเจน มาแรงเป็นอันดับ สี่ เป็นเรื่องกินเค็มจนดับของข่าว Workpoint มาแรงเป็นอันดับ ห้า เป็นเรื่องของบอลโลก มาแรงอันดับ หก เป็นเรื่องไฮไลท์บอลโลก ถึงแม้เพลงของน้องแอ้มนั้นจะติดอันดับ เจ็ด เป็นเพลงผาแดงของน้อง ของน้องแอ้มชลธิชา ของค่าย จี บี เอ็ม Grammy ฉะนั้นแล้วจะเห็นว่าอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ หก นั้น เป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเพลง เพราะฉะนั้นแล้วเพลงผาแดงของน้องนั้น ก็ยังติดอันดับหนึ่งในเพลงมาแรงสำหรับน้องแอ้มชลธิชา ที่คนแห่เข้าไปฟังตอนนี้ แปดแสน วิว กระแสแรงไม่ตกสำหรับน้องแอ้มชลธิชา ศิลปินพลังเสียงมหัศจรรย์ใสซื่อแบบเด็กบ้านนอกที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไร แต่เป็นที่นิยมชมชอบของแฟนเพลงทั่วประเทศ ก็ต้องให้กำลังใจต่อไป กดไลค์กด sub ให้ลุงศักดิ์มักม่วน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ